สวัสดีสวัสดีครับ พบกับอีกอีก อี พี หนึ่งนะครับ ก็คือวันนี้จะพามาปลูก เมลอนนะครับ ก็คือ จะปลูกยังไงนะครับ ก็คือง่ายๆครับสำหรับเอาเป็นดินก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นเมลอนนะครับ ที่เราเพาะไว้นะครับ เอาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ สำหรับดิน ที่จะปลูกนะครับ ก็คือให้ขุดหลุม ขุดหลุมก่อน เอาให้ลึกประมาณหนึ่งนะครับ สักแค่นี้ ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คือปุ๋ยตัวนี้นะครับ อันนี้ผมใช้ยาล่านะครับ สูตร สิบหก สิบหก ครับ ใส่หนึ่งกำมือครับโรยลงไป ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ดินกบทีหลังครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คืออันนี้ปลูกทำไมถึงใส่ปุ๋ยลงรองก้นนะครับ ก็คือแบบว่ากว่าพืชครับกว่าเมลอนจะฟื้นตัวนะครับ กว่ารากจะไปถึงก็ใช้เวลาประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะครับ กว่าจะไปถึงปุ๋ยตัวนี้นะครับ พอได้ปุ๋ยตัวนี้ก็เขาจะจะเจริญเติบโตได้ดีขึ้นครับ ส่วน ปุ๋ยมะพร้าวเหมือนกันครับ เจาะครับเจาะ เจาะได้ประมาณนึงนะครับ อันนี้จะลองจะลองก้นหรือไม่ลองก้นก็ได้นะครับ แต่ผม ถนัดแบบนี้มากกว่า คือต้องลองก้นนะครับ ก็คือมันง่าย ง่ายกว่า คือ สะดวกกว่าเอาง่ายๆครับ ไม่ต้องมากังวลทีหลังว่าจะให้ปุ๋ยยังไงอะไรยังไงนะครับ ประมาณนี้ครับ โอเค ส่วนเมลอนนะครับที่จะปลูกนะครับ อ่า ที่เราเพาะไว้นะครับ บีบนะครับ บีบก้นหลุม บีบนะครับ ให้เขาขยับได้ ถ้าถ้าเราดึงออกเลยมันจะขาดนะครับ เห็นไหมครับ จะจะประมาณนี้นะครับ ก็ ง่ายๆนะครับ ก็คือผมจะปลูกสองต้นในหนึ่งถุง จะทำให้ดู บางคนปลูก ถุงหนึ่งต้นหนึ่งก็ได้นะครับ ก็คือถ้าผมใช้สองต้นเนี้ย ก็คือผมจะเพิ่มปริมาณปุ๋ยนะครับ อันนี้ก็สองต้นเหมือนกันนะครับ จะเป็น ห่างก็ได้ครับ ต้นหนึ่ง ส่วนนี้ต้นหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ใครสงสัยอะไรไงครับ กลุ่มเปิดไว้ให้แล้วนะครับ ก็คือ เอาไว้ให้ปรึกษาโดยเฉพาะเลยนะครับ ใครมีปัญหาอะไรตรงไหนถ่ายลงกลุ่มไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบให้ทีหลังนะ ครับงั้นก็ขอจบ อี พี นี้ไปก่อนนะครับ ต่อไปจะเป็น อี พี อี พี หนึ่งนะครับ ก็คือจะมารู้เรื่อง การให้ปุ๋ยนะครับ การ ผสมปุ๋ย แล้วก็ การเลือกใช้ปุ๋ยนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่หลายคนสงสัยว่า เอาให้น้ำยังไงนะครับ ก็คือให้ยังไงก็ได้ครับ ไม่ให้โดนต้น ตรงนี้ที เห็นไหมครับ ไม่โดนต้นนะครับ อันนี้เหมือนกัน คือให้ให้ข้างๆครับ ประมาณนี้นะครับ อย่าให้โดนต้น ถ้าโดนได้นิดหน่อยครับ ก็คือถ้าเป็นประปาส่วนมาก ส่วนมากจะเป็นด่าง ด่างเยอะก็มากกว่ากรดนะครับ อาจทำให้ใบด่างได้นะครับ บางอย่างก็คือเป็นกรดก็มีครับ ทำให้ใบซีดเหลืองนะครับ ก็คือ เหมือนเมลอนเป็นโรคแหละครับ คือให้ข้างๆนะครับ กว่าเขาจะเติบโตรากเขาก็จะไปถึงปุ๋ยตัวนั้นก็ใช้ ระยะเวลาพอสมควรนะครับ ก็คือเขาจะงอกงามของเขาเองนะครับ โอเคครับ ผมขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ